สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็มาเจอกันในวิชาสังคมศึกษานะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ สอนโดยคุณครูโชติการสารพันธ์ค่ะ เอาล่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร เรียนเรื่องอำนาจอธิปไตยนั่นเองนะคะ ซึ่งอำนาจอธิปไตยนั้นนะคะ จะตรงกับมาตรฐานส สองจุดสอง เข้าใจระบบการเมืองการปกครองในสังคมปัจจุบันยึดมั่นศรัทธาและธำรงรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ ส่วนตัวชี้วัดนะคะ ก็จะตรงกับ ป สี่ทับหนึ่ง ค่ะ อธิบายอำนาจอธิปไตยและความสำคัญนะคะ ของระบอบประชาธิปไตยนะคะ เอาล่ะ ต่อเลยนะ อ่า พูดถึงอำนาจอธิปไตย รู้สึกหัวครูโชจะบังหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะคะ สักครู่นะคะ อ่า อำนาจอธิปไตยนะคะ เอ่อ เป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศนะคะ อำนาจอธิปไตยนั้นจะแบ่งออกเป็นสามอำนาจด้วยกัน นั่นก็คืออำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และอำนาจตุลาการนะคะ อ่า มาดูเลยนะคะ อันนี้เป็นแผนภูมินะคะ อำนาจสูงที่สุดนั่นก็คือรัฐธรรมนูญนะคะ ตามด้วยลงมานักเรียนลองศึกษานะคะ มีพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะ อำนาจอธิปไตยนั่นไงตรงสีเขียวนะคะ อำนาจอธิปไตยก็จะเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ซึ่งผ่านสามทางด้วยกัน นั่นก็คือถ้าอำนาจนิติบัญญัติผ่านทางรัฐสภาโลก อำนาจบริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรี แล้วก็อำนาจตุลาการนั้นผ่านทางศาลนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ อ่า นี่ไง อำนาจสามอำนาจนะคะ อันแรกอำนาจนิติบัญญัติ ถามว่าอำนาจนิติบัญญัติใช้ทำอะไร ใช้ในการร่างหรือออกกฎหมายนั่นเอง ซึ่งใช้ผ่านทางรัฐสภา ประเทศไทยนั้นมีสภาสองสภาด้วยกัน นั่นก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา ส่วนอันตรงกลางนะลูก อำนาจบริหาร คืออำนาจในการกำหนดแนวทางในการพัฒนาบริหารประเทศ ใช้ผ่านทางรัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรีลูก ซึ่งประกอบไปด้วยนายกรัฐมนตรีหนึ่งนะคะ แล้วก็รัฐมนตรีอื่นๆอีกไม่เกิน สามสิบห้า คนนะคะต่อมาอำนาจสุดท้ายนะคะ ด้านขวาสุดเลยนะคะ นั่นก็คืออำนาจตุลาการ คืออำนาจในการตัดสินคดีความต่างๆ ลูกใช้ผ่านทางศาลนะคะ ซึ่งก็จะมีสี่ศาลด้วยกัน ไม่ใช่ศาลพระภูมิศาลอาหารนะคะ แต่เป็นศาลรัฐธรรมนูญ ศาลปกครอง ศาลยุติธรรม และศาลทหารค่ะ อ่า ต่อนะคะ อ่ะ มาดูอันแรกเลยนะคะ พูดถึงอำนาจนิติบัญญัติ คืออำนาจในการออกกฎหมายตรากฎหมาย ซึ่งจะใช้ผ่านรัฐสภาลูก ประเทศไทยเรามีสองสภาด้วยกัน อย่างที่ครูโชอธิบายไปนะคะ ประเทศไทยมีสองสภาคือ สส กับสว ลูก สส ย่อมาจากคำว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ส่วนสว ย่อมาจากคำว่าสมาชิกวุฒิสภา ทั้งสองสภาเนี่ยรวมกันเรียกว่ารัฐสภานะคะ เขาจะทำหน้าที่ตรานะคะ ร่าง แล้วก็ออกกฎหมายนั่นเองนะคะ เอ่อ ต่อมานะคะอำนาจที่สองนะคะก็คืออำนาจบริหารนะคะอำนาจนี้จะใช้ในการกำหนดแนวทางในการบริหารและพัฒนาประเทศ ซึ่งใช้ผ่านทางคณะรัฐมนตรี ปัจจุบันนี้นะคะเราอยู่ใน ยุคที่เป็น คณะรัฐมนตรีซึ่งนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช่ไหมคะ เราย่อว่าคอรมอนั่นเองเนาะอ่าก็จะมีรัฐมนตรีต่างๆมากมายที่ช่วยในการกำหนดแนวทางพัฒนาประเทศนั่นเองนะคะ ต่อมาอำนาจสุดท้ายอำนาจตุลาการ อำนาจตุลาการเนี่ยนะคะเป็นอำนาจที่ใช้ในการตัดสินพพิจารณาพิพากษาคดีความต่างๆผ่านทางศาลโลก ซึ่งศาลของเมืองไทยจะมีสี่ศาล ศาลแรกศาลรัฐธรรมนูญลูกเห็นภาพจะเห็นที่ครูเขียนไว้ใช่ไหมอันที่สองศาลปกครอง อันที่สามศาลยุติธรรม แล้วก็อันที่สี่ศาลทหารนะคะ ลำดับชั้นของศาลนะคะก็จะมีหนึ่งศาลชั้นต้น สองศาลอุทธรณ์ แล้วก็สามศาลฎีกา ตรงนี้หมายความว่ายังไง กรณีที่เราถูก ถูกสอบสวนเนี่ยถูกจับครั้งแรกเลยเนี่ยถ้าเราไปทำความผิดเนี่ยนะคะเรามีการต้องขึ้นศาลครั้งแรกเนี่ยเราเรียกว่าศาลชั้นต้นนะคะถ้าศาลชั้นต้นนี้ตัดสินคดีออกมาแล้วนะคะถ้าเราเนี่ยไม่พอใจในคำตัดสินของศาลชั้นต้นเราสามารถไปอุทธรณ์ยื่นอุทธรณ์นะคะเพื่อขึ้นศาลอันที่สองก็คือศาลอุทธรณ์นั่นเองนะคะแต่กรณีที่ฉันพอใจแล้วคำตัดสินนี้ฉันพอใจแล้วแต่เผอิญว่าคำตัดสินนั้นโทษมันยังน้อยอยู่นะคะอัยการสามารถที่จะยื่นอีกรอบหนึ่งก็ได้กรณีที่ศาลตัดสินให้โทษน้อยไปตัวเราพอใจแล้วฉันพอใจกับการตัดสินแล้วแต่ว่าอัยการไม่พอใจว่าโทษน้อยไปอัยการเองก็สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้พอเราขึ้นศาลอุทธรณ์เนี่ยถ้าศาลอุทธรณ์ตัดสินอาจะเหมือนหรือแตกต่างเนี่ยกับศาลชั้นต้นสมมุติว่าเราไม่พอใจอีกเราก็สามารถที่จะยื่นต่อที่ศาลฎีกาแต่มันจะจบที่ศาลฎีกานะลูกเพราะศาลฎีกาเป็นศาลสูงสุดแล้วนะคะถ้าคำสั่งของศาลฎีกาออกมาเป็นอย่างไรตัดสินเป็นอย่างไรมันต้องอยู่ที่ศาลฎีกาเนาะอ่า อ่านี่คือแบบฝึกหัดนะคะครูโชจะฝากให้นักเรียนไปเขียนคล้ายๆ mind mapping หรือแผนภูมิช่วยทำลงมาให้หน่อยว่าเอ๊ะอำนาจอธิปไตยเป็นอย่างไรบ้างนะคะลองไปเขียนไปวาดลงใส่กระดาษ เอ สี่ หรือสมุดแบบฝึกหัดก็ได้นะคะอ่า อันนี้เดี๋ยวนักเรียนมาดูย้อนแล้วก็จดคำถามไปนะคะแล้วก็ลองตอบมาส่งครูนะคะเอาละ <coughs> มันทบทวนความรู้นะคะเรื่องอำนาจอธิปไตยด้วยนะคะวันนี้ฝากไว้ก่อนแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ